ซ้ำสิถ่ายไปเสียนัด กรอบยินได้ยินถึงสวรรค์ มื้อนี้สิพามากิน ย่างหน้ากากหมูหนังกรอบๆเขาเจ้าเฮ็ดแบบใดพี่น้อง มาเด้อสิพามาเฮ็ด ผู้ใดอยากได้วิธีการเฮ็ดมาเบิ่งเด้อตอนแต่ว่าตอนนี้ไปซื้อหน้ากากหมูมาค่ะ แล้วก็มาทำการล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็มาต้มแบบนี้เด้อพี่น้อง ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วสิเฮ็ดจั่งใดต่อโปรดติดตามตอนต่อไปได้เลยจ้า หยุดไปก่อน ต่อไปจิ้ม ต่อไปก็สิจิ้มเด้อ อ๋อ ต้องพูดเอา ไม่ต้องพูดตอนทำ พอก่อน ปิดเลย ปิดใกล้ๆหัวหมู นี่เขาใส่น้ำส้มที่สุดท้าย เรามีพริกไทยไหมวะเหมือนคุณคุณว่ามีพริกไทยดำ พอก่อน พอปิดก่อน พอปิด ไปปรุงก่อน ห่อเดียวก็พอแล้วใส่อีกโรยโรยโรยเข้าไป แต่ส่วนมากหนังมันเขาไม่ได้โรยอะไรใช่ไหมเขาโรยแต่ข้างหน้าตรงนี้
เดี๋ยวนะเห็นมันโรยแต่ โรยได้ล่ะ เห็นมันโรยอันเกลือกับอัน
โรยเกลือไปกับ ผงชูรส
พริกไทยเนี่ยนะ
พอไหม ให้ลูกผิด ฝานะ ก็เอา
ชิมเดียวมันเหม็นบ่ได้ โดนแบน
สุกแล้วพี่น้อง
ป้าขนาดกินแท้
หน้ากากหมู
พี่ลบพี่บวก
น้ำจิ้ม ซีฟู้ดคู่กัน
ซีฟู้ดไหม
เป็นไงโอ้
มันซับมันหอน
ยข้างหน้าป้าก็ไม่ใช่ตรงนี้ หงายมันขึ้นไม่ได้
นี่ก็ได้ น่ะมันซึมคือเก่าเพราะว่ามันมันห่อนอยู่
ได้แล้วนี่
ไทยพริกไทย
ได้แล้ว
นิ้วดีดเนี่ยเธอ
อืม อันนั้นนั่นนั่นนั่น
เอามีดขูดมีดขูดมีดขูด
นั่นนั่นอันนั้นนั่นนั่น
มาโถ
นั่นนั่น นั่นนั่นนั่น
กรอบกรอบ
กรอบ น้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ด ตามเองจ้า
เราไปไทยไปไทยไปไทยไป
ใช่แล้ว
กรอบวันนี้ก็มาแท็กมาทำแท็กกับพี่ได้นะจ๊ะ
<laughs> ทั้งกรอบทั้งแห้ง อ่ะ
ไป
หมูหมูมือ
ว้าว
อย่าเสียงดังอย่าปาก
ไปมือ
อืม
ไอ้ทูนี่แหละมันพูดมันก็เลยทำเสียงกรอบไม่ได้เนี่ย
ไป พูดยาก
อืม
ซับเลย
ไป
จับเลยอีโมก็อยู่ทางไหน
อี อีอีไป
หมูหนูดอกไปกัน
อีไป กินด้วย
มึงกินไหมตัว
อืม
อยากกินน้ำ ไข่ดูมั่ง
กรอบปันแคบหมู
ไม่อยาก กินน้ำ
โอ้ย
เขาให้โทรศัพท์เดี๋ยวไม่ใช่เหรอ สาวเว่าไง
เล่นเกมนะครับ
เสียบนัว